สวัสดีคนชาว Five Nights at Freddy ทุกคนนะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Five Nights at Freddy TV เหมือนเดิม แหม วันนี้ก็อยากจะ cast เกมมาจีบตัวละครใน Five Nights at Freddy กันจังเลยเนอะอืม รายละเอียดดูหน่อยสิ อย่าบ่นนะว่าฉันขี้บ่นอ่ะ คุณได้เข้ามาในร้านพิซซ่าแห่งนี้ แล้วคุณได้ตกหลุมรักชายหญิงคนหนึ่ง เรื่องจะเป็นยังไงไปดูต่อโลด เริ่มเกมซะเลยจบ คุยกันหน่อยไอ้ายเกมนี้เราอยากทำขึ้นเพื่อความสนุก ถึงอาจจะทำไม่เก่งหรือไม่ไม่สนุกก็ขอโทษด้วยนะคะ เครดิตของคุณพลแบร์และคุณลูลูเก้าเก้าเก้าลาบลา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 จบ จีฝั่งไหนดี อืม ตั้งกล้องแป๊บ โพลาแบร์ดีกว่าวาดวาดภาพออกจะสวย อืม คุณเลือกฝั่งคุณโพลาแบร์คุณจะได้จีบเฉพาะตัวละครของโพลาแบร์นะคะ เรื่องมึง คุณได้มายังร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งซึ่งเป็นร้านประจำของคุณ คุณเดิน คุณเดินเข้าไปแล้วสั่งพิซซ่ากับเฟรดดี้ โอ้โห พิซซ่าเต็มหน้า ของโปรดซะด้วยเออจากนั้นคุณได้พิซซ่า จากนั้นพิซซ่าก็มา เออพิซซ่าของคุณก็มา ขอโทษนะที่แบบทำเสียงเร็วๆไปหน่อยอ่ะ เออ ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลย อืมเออเจอหลังจากกินพิซซ่าเสร็จแล้วคุณก็กลับบ้านมาเล่นเกมแล้วคุณก็หลับไป โอ้ย เดี๋ยว อืม พี่เกียจไปใส่ใจ วันต่อมาคุณ คุณว่างมากๆ ว่างสวดสวดอ่ะ คุณจะทำอะไร ไปร้านพิซซ่า นอนต่อ นอนต่อมันเกิดอะไร ยื่นไปร้านพิซซ่าดิฟ้า คุณตัดสินใจไปร้านพิซซ่าอีกครั้งเพื่อมาหาพวกเขาอีก กูไม่ได้จะหามึง คุณพบกับคนที่กำลังเตะไม้ คุณจะ จะ คุณจะช่วยฝั่งไหน ช่วยไม้ออกมา ช่วยฟิดดี้เตะ อืม ไม้ฟิดเตะดีไหมเนี่ย หรือไงดี สงสารไหมอ่ะ ช่วยเดดี้ต่อยดีกว่า อืมอืมอืมคุณช่วยเฟรดดี้เตะไม้จนเข้าโรงพยาบาล ตอนนี้คุณจะอะไม่ได้จีบยามคนอื่น อื่นๆได้จีบจนเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ มันจะโหดร้ายเกินไปเลี้ยว อืม โหดร้ายเกิน ขอบใจนะที่ช่วยเจ้ายาม นั่นทำเรื่องไม่ดีกับพวกเรามาเยอะเลยนะ เยอะมากเลยมั่วคนที่ฆ่าพวกมึงมันเพราะพวกกายไม่ใช่หรอ ยังไงเหรอ เพราะเจ้านั่นน่ะฆ่าเด็กในร้านหมดเลยไง ฮะ ฆ่าหมดเลย ปูขอเงียบแป๊บ เงือบแป๊บ เงือบแป๊บ โอ้ มันคือความจริง พวกทำเสียงจิก้าแป๊บ <coughs> มันเป็นเรื่องจริง พวกเราเห็นมากับตา พวกเราใช่ไหมฟ็อกซี่ ใช่แล้วแหละ เธอสนใจจะมาร้านเราไหม ฉันเห็นเธอมีความสามารถนะ พวกเราอยากจะได้หลอกยามาด้วยกันไง หนุกแหละ ก็ดีสิ อีอี What the mail said คนมีความสุขเมื่ออยู่กับภูเขาทั้งสี่คนจนคุณรู้สึกชอบ เลือกกันดื้อๆขนาดนี้เลยเหรอเอาใครดีอะเฟรดดี้ก็น่าสนใจบอนนี่ด้วยชิก้าก็ไม่เอาฟ็อกซี่ไหมอ่าเอาใครดี เห็นจีบพวกเฟรดดี้กับบอนนี่เยอะละฟ็อกซี่เอ้ย คุณชอบฟ็อกซี่แต่ฟ็อกซี่ไม่ค่อยสนใจเลยอ้าวเดี๋ยวไม่สนใจเลยเหรอฟ็อกซี่เออคือหืมพูดว่าเราออกไปเดินเล่นกันไหมอ่าไม่มีอะไรของไปขอรักกับชิก้านานๆนะไอ้บ้าอืมก็ได้ตามใจเธอหน่อยนะแล้วเติมใจ รอสักครู่ก็ตามใจเธอหน่อยก็แล้วกันทำเสียงฟ็อกซี่ใหม่ดีกว่าไหมเนี่ยขอบใจนะคุณเดินกับฟ็อกซี่จนเย็นคุณเดินท่ามกลางแสงอาทิตย์เย็นยามเย็นกับฟ็อกซี่ทันใดนั้นคุณจะจะอะไรหันไปหาฟ็อกซี่เพื่อหืมมีอะไรงั้นเหรอเออค่อยดีหน่อยฉันน่ะชอบชอบนายมานานแล้วนะอืม happy end ฟ็อกซี่ชอบคุณเออเรามาชิก้าด้วยนะขอให้มีความสุข What the fuck จบขนาดนี้เลยเหรออืมผมนี่เครียดเลยจบเร็วเกินห้านาทีเองเหรอโอเคจบก็จบเดี๋ยวรอคลิปต่อไปไม่นานหรอก Thank you ที่มารับชมกันนะรอคลิปต่อไปเลยแต่ถ้าหากจะหลายชั่วโมงอยู่ Thank you ที่รับชมกันกูจะพูดทำซ้ำเพื่อเออจบก็จบบ๊ายบาย